อนาคต ไม่ได้ล้อเล่น ถ้าเรายังอยู่ในห้วงแห่งอบายภูมิ และไปสู่ทุกขติภพเนี่ยนะภูมินั้น เราจะมานั่ง พูดอนาคตอันสวยหรูเนี่ยนะไม่ ต่อให้ อยู่สุขสบายกินดีอยู่ดี บั้นปลายชีวิตแล้วนะ อนาคตเนี่ยยังไม่มียังน่าห่วง เราไม่มีอะไรการันตีเลย ไม่มีหลักค้ำประกันเลยว่าจิตนี้จะไม่ เปลี่ยนไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะไม่ไปสู่เปรตอสุรกาย หรือสัตว์นรก หรือ คนวิกลจริต ตอบไม่ได้นะ ทำไมตอบไม่ได้เพราะคติภพเรา ไม่ชัดเจน ใครดีมาเราบอกเราดีตอบใครชั่วมากูจะชั่วกว่าอ้าว